สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะของการแนะนำการใช้โปรแกรม Adobe After Effects นะครับ ซึ่ง After Effects เนี่ยเขาเป็นซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างเอฟเฟกต์พิเศษให้กับทางด้านภาพยนตร์หรือวิดีโอ รวมถึง การนำไปใช้ในการสร้างแอนิเมชัน 2D นะครับ ก็เป็นที่นิยมใช้กันแพร่หลาย ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จัก โปรแกรมกันก่อนนะครับ ว่าแต่ละส่วนนั้น มีชื่อเรียกว่าอะไรหรือว่าทำหน้าที่อะไรนะครับAdobe เนี่ยเขาจะมีความคล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์อะไรกันแล้วแต่ที่เป็นของ Adobe นะครับ ส่วนแรกก็คือเมนูก็จะเป็น menu bar นะครับ ก็จะมีคำสั่งต่างๆ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็น toolbar นะครับ เป็น toolbar ถัดลงมาก็มีคำว่า Project ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่าง Project ก็ ใช้ในการ เก็บข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากร เช่น ภาพกราฟิก หรือคลิปวิดีโออะไรต่างๆที่เรา Import เข้ามาเพื่อใช้ในการสร้างสรรค์งานของเราเนี่ย ก็จะถูกเก็บอยู่ใน หน้าต่างโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้พื้นที่ทำงานเรายังไม่มีเนาะนะครับ ด้านล่างเป็นส่วนของ layer นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้สร้างงานก็ยังไม่ปรากฏนะครับ ขวามืออันเนี้ยหลักๆเลยที่เราจะไปข้องเกี่ยวเยอะหน่อยก็เป็นเรื่องของในส่วนของ Preview นะครับ ก็คือการ Preview งานของเราดูว่าออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของ Effect นะครับ สามารถที่จะเลือก Effect จากทางด้านขวามือมาใส่ให้กับงานของเราได้นะครับ ทีนี้เราจะเริ่มนะสร้าง New Composition นะครับ เราสามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้เลย หรือจะไปที่เมนู Composition แล้วก็ New Composition ตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมติผมเลือกตรงเมนูนะครับ หน้าต่างการสร้าง Composition ก็จะให้เราตั้งชื่อนะ Composition Name เขาก็ default มาเป็น com 1 สมมติผมใช้ com 1นี่แหละนะครับ ส่วน preset ตรงนี้ เราสามารถเลือก สัดส่วนนะครับของภาพวิดีโอของเรานะครับ เช่น ผมเลือกเป็น HDTV 1080 25 1080 ก็คือ ความละเอียด ด้านสูงนะครับ จะเห็นว่า Height เนี่ยมีค่าเป็น 1080 พิกเซล ส่วน width นะฮะ width ก็คือความกว้างเป็น 1920 พิกเซล นะครับ อันนี้ก็เป็นสัดส่วนของ Full HD ส่วนเลข 25 ด้านหลังเนี่ยหมายถึง 25 เฟรม per sec ซึ่งงานพื้นฐานทั่วไปเราก็ใช้ ค่านี้กันก็คือ 25 เฟรมนะครับ ก็จะ มีค่า default อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ต้องรู้จักก็คือ duration หรือเวลานั่นเอง ความยาวของคลิป ค่า default ของโปรแกรมเนี่ยเขาตั้งมาเป็น 30 วินาที นะครับ 30 วินาที แต่ถ้าชิ้นงานของเราเนี่ยมีระยะเวลาสั้นกว่า 30 วิ อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเวลาที่เราจะ render ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอเนี่ย เราสามารถเลือกได้นะครับว่าให้ render เป็นส่วนๆ หรือว่า render เฉพาะส่วนที่มีชิ้นงานของเราเนี่ยได้ นะครับ ในส่วนของ background ตรงนี้ก็เป็นสีนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เลือกเนาะ ให้เป็น default ก็คือสีดำไปก่อน จากนั้นตอบโอเคครับ เราจะได้ composition 1 นะครับ ก็จะมีชื่อ composition เนี่ยปรากฏใน หน้าต่างโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ พื้นจอก็เป็นสีดำ แล้วก็มี layer เนี่ย ของ comp 1เนี่ย active แล้วนะครับ active แล้ว ทีนี้งานพื้นฐานของการใช้ โปรแกรม Adobe After Effects ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการ สร้างเอฟเฟกต์คือต้องเรียนรู้พื้นฐานไปก่อน นะครับ นี่ครับว่าพื้นฐานก็เช่นอาจจะลองใช้เครื่องมือหรือว่าสิ่งที่โปรแกรมมีมาให้เนี่ยทดลองทำเอฟเฟกต์กันก่อน ในที่นี้จะเริ่มจากเช่นสมมติว่า วาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ รูปสี่เหลี่ยมมา หนึ่งอันนะครับ เมื่อเราวาด shape ขึ้นมา 1 ชิ้นหรือ 1 อันก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยม หรือวงกลมก็แล้วแต่นะครับ สีที่เกี่ยวข้องกับมันเนี่ยก็จะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือสีที่เป็นส่วนที่เป็นเรียกว่า fill fill ก็คือสีที่อยู่ภายในพื้นที่ นะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกสีใหม่นะครับได้อย่างที่เราต้องการ ส่วน stroke ก็เป็นสีขอบนะหรือว่าสีเส้นขอบตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราสร้าง วัตถุขึ้นมานะครับ วัตถุเนี่ยใน After Effects เนี่ยเขาจะเรียกมันว่า shape นะครับงั้นเวลาที่เราสร้างรูปทรงขึ้นมา 1 ชิ้น ที่ layer นะครับในส่วนของ Composition 1 เนี่ยเขาก็จะสร้าง Shape Layer 1 ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ นะครับ ซึ่งก็คือไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมอันนี้นั่นแหละ การทำงานในส่วนของ Layer เนี่ย ถ้าใครที่ใช้โปรแกรมของ Adobe เนี่ย เราจะคุ้นเคยกับคำว่า Layer นะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของการจัดการ Layer เนี่ย เราสามารถที่จะปิดตา นะครับ สี่เหลี่ยมก็หายไปก็คือปิดหรือเปิดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ Option นะที่อยู่ใน Layer ก็จะแบ่งเป็น 2 หมวดใหญ่ๆนะครับสำหรับของ Shape นะครับ ถ้าเป็น ทรัพยากรอื่นๆ เช่นเป็นรูปภาพเป็นอะไรต่างๆ ก็อาจจะมีมากหรือมีน้อยไม่เท่ากัน แต่ว่าในส่วนของ shape เนี่ยก็จะมีเรื่องของ content นะครับ content ก็จะมี rectangle แล้วก็สามารถขยายดูได้นะครับ rectangle มีส่วนอะไรบ้างนะครับ มีส่วน rectangle path stroke นะครับ แล้วก็ fill นะเราสามารถ ขยาย layer ลูก ซึ่งเป็น option อยู่ข้างในเนี่ยออกมาดูได้ นะครับ แล้วก็ปิดไปได้ แล้วก็ส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ transform transform เนี่ยเราจะใช้บ่อยมากนะครับในการทำ animation ก็ในส่วน transform ก็จะมี anchor point anchor point นี่ก็เป็นจุด นะจุดศูนย์กลางและจุดอ้างอิงของวัตถุที่เราสร้างขึ้นมา Position ก็เป็นตำแหน่งนะครับ scale ก็คือขนาด rotation ก็เป็นการหมุนนะครับ opacity ก็เป็นเรื่องของความเข้มความจางของสีนะตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ อย่างนี้ จาก0ถึง100นะครับ rotation ก็สามารถที่จะ หมุนได้นะครับ หมุนได้ scale นะครับ ย่อขยายได้ position ก็คือตำแหน่งนะครับ เคลื่อนที่ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น option ที่อยู่ใน layer transform นะครับ ภายใต้ shape layer อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะลอง ใช้ anchor point ดูนะครับ หรือลองปรับดู anchor point คืออะไร จริงๆ จะเรียกว่าจุดอ้างอิงก็ได้นะครับ อย่าง ที่เราสร้าง shape สี่เหลี่ยมขึ้นมาเนี่ย anchor point คือตัวไหน คือตัวนี้ครับ มันก็จะอยู่กลางจอนะครับ ทีนี้ลองสังเกตสมมุติว่าถ้าเราลอง rotate นะครับ ปรับค่าดู นะครับ ลอง rotate ปรากฏว่าเจ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยมันหมุนรอบ anchor point นั่นเอง ดังนั้น ถ้าเรา สั่งให้มัน rotate โดยการปรับค่าเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้หมุนรอบตัวเองนะครับ มันก็จะหมุนรอบจุด anchor point นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่า anchor point เนี่ยเป็นจุดอ้างอิงก็ได้ไม่ผิดนะครับ เป็นจุดอ้างอิง และเราก็สามารถที่จะย้ายตำแหน่งได้ด้วยนะครับ ย้ายได้นะครับ โดยวิธีการไป คลิกที่ นะครับ pan behind นะครับ แล้วเราก็ คลิกที่ anchor point ตัวนี้เอามาไว้ที่กลางวัตถุ ก็ได้ นะครับ แบบนี้ งั้นเวลาเราสั่ง rotate ทีนี้ก็จะหมุนรอบตัวเองแล้วเห็นไหมครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงเวลาที่เราย้ายจุดอ้างอิงของวัตถุต่างๆ ได้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้มันก็อยู่ที่การปรับใช้ ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้หมุนรอบตัวเอง เราก็ต้องให้จุดอ้างอิง หรือเจ้า anchor point เนี่ยเขาอยู่กึ่งกลางของวัตถุ หรือกึ่งกลางของ shape นั้นๆ แต่ถ้าเราต้องการให้ shape อันนั้นเนี่ยหมุนรอบอาจจะเป็นวัตถุอันอื่น อย่างเช่นเข็มนาฬิกาเงี้ยนะครับ ถ้าเราทำเข็มนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นเข็มนาทีหรือเข็มชั่วโมงเนี่ย เราจะพบว่า จุดหมุนของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่กลางเข็ม แต่มันอยู่ที่ปลายเข็ม นะครับอยู่ที่ปลายเข็ม เพราะฉะนั้นจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยเราก็ต้องย้ายไอ้เจ้าจุดอ้างอิงเนี่ยเป็นนะครับ ไม่งั้นเข็มนาฬิกาเราก็จะไม่เป็นไปตามอย่างที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมปรับ สเกลตรงนี้นะครับ ให้มัน เล็ก เดี๋ยวสั้นลงนิดหนึ่ง นะครับ แบบนี้ถ้าเราปรับ นะครับให้เกิดการ rotate มันก็จะหมุนรอบตัวเองนะครับหมุนรอบตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากให้มัน ทำเป็นเหมือนเข็มนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องย้าย จุด anchor point เนี่ย ไปไว้ที่ ปลายด้านใดด้านหนึ่ง เช่นสมมติไว้ตรงนี้นะครับ งั้นถ้า เราสั่ง rotate ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะหมุนรอบจุดอ้างอิง แบบนี้นั่นเอง นี่คือตัว anchor point นะหรือจะส่วนตัวผมเรียกมันว่าจุดอ้างอิงของวัตถุนะครับ ก็เวลา adapt ใช้ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า มันสามารถที่จะย้ายจุดอ้างอิงหรือ anchor point ได้ เดี๋ยวเราลองลบวัตถุชิ้นนี้ดูก่อนนะครับ เวลาเรากด delete ไปนะครับ layer ของ shape layer ที่ถูกสร้างขึ้นมาอัตโนมัติก็จะถูกลบไปด้วยนะครับ เราลองสร้างวัตถุอื่นๆนะครับ ตรงนี้ถ้าเราคลิกค้างไว้นะครับ ก็จะมี round rectangle นะครับ ellipse polygon หรือ star นะครับ เช่นลองสร้าง ellipse นะครับ ก็คือวงกลมนั่นเอง วงกลม เราสามารถคลิก ถ้าคลิกค้างแล้วลากแบบ free hand นะครับ มันก็จะเป็นวงรี คือมันก็จะไม่กลม แต่ถ้าเกิดเรากด shift ค้างไว้ นะครับ มันก็จะกลม กลม กลมเสร็จเรา สามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ เลือกสีได้เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เลย ก็เลือกสีได้แบบนี้ นะครับ เมื่อได้วงกลมมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการใช้option อื่นๆนะครับ ในส่วนของ transform เมื่อสักครู่นี้เราลองเล่นกับ anchor point ไปนะครับ ตอนนี้เราจะมาลองดูในส่วนของ position หรือว่าตำแหน่งกันบ้าง สมมติผมลากมาไว้ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ เวลาที่เราจัดตำแหน่งวัตถุที่อยู่ในหน้าจอของเราเนี่ย เราไม่ต้องกังวลนะครับว่า พิกัด x จะเป็นเท่าไหร่ y จะเป็นเท่าไหร่ นะครับ เราก็ลากเอาตามใจชอบเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ position หรือตำแหน่งเนี่ยก็คือเอาไว้ทำอะไรครับ ก็เอาไว้ทำให้วัตถุเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่ได้ นะครับ จากสมมุติว่า จะลองทำให้วงกลมเนี่ยเคลื่อนที่จากซ้ายมือของจอไปขวามือของจอนะครับ แล้วก็ง่ายๆนะครับ ก็ไป ดูที่ position ตรงนี้นะครับ เราจะเห็น สัญลักษณ์ที่เป็น เหมือนนาฬิกาปลุกนะครับ ก็คือ stopwatch ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราจะทำการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวเนี่ยให้เราคลิกที่ stopwatch หนึ่งครั้ง นะครับ เป็นการสร้าง keyframe ไปในตัว สังเกตที่ layer นะครับ จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเล็กๆ อันนี้คือ keyframe นะครับ หลังจากนั้น ตัว playhead ตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนไป นะครับ เลื่อนไปในเวลาที่เช่น 4 วินาที เอา 3 แล้วกันนะครับ ประมาณ 3 เลื่อนมา เสร็จแล้วเราก็ย้าย เจ้าวงกลมอันนี้นะครับ ไปทางด้านขวามือ สังเกตว่าตอนที่เราลากออกมาเนี่ย มันจะมีเส้นไข่ปลาเกิดขึ้น นะครับ เส้นไข่ปลาเกิดขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดเราลากอิสระมันก็อาจจะไม่ตรงนะครับ ให้เรากดชิปค้างไว้ เขาจะบังคับให้มันเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วเราก็สมมติเอาไว้ตรงนี้ก็ปล่อยมือ พอปล่อยมือเนี่ยให้สังเกตที่ layer ตรงนี้นะครับ ก็จะมี keyframe เกิดขึ้นอีกหนึ่งอัน นั้นเจ้า keyframe 2อันนี้มันก็คือจะเก็บค่า ตำแหน่ง เพราะว่ามันอยู่ในส่วนของ position เพราะนั้น keyframe แรกก็เก็บค่าตำแหน่งแรกที่วงกลม วงนี้อยู่นะครับ keyframe อันที่ 2 ในเวลาที่ 3 วิก็เก็บค่าตำแหน่ง นะครับของวงกลม อยู่นะครับในช่วงเวลาวินาทีที่ 3 เพราะฉะนั้นเวลาที่เราลาก playhead สมมติผมลากกลับไป วงกลมก็วิ่งกลับมาที่ keyframe ตำแหน่งแรกเห็นไหมครับ ก็คือวิ่งกลับมาซ้ายมือ ถ้าผมเลื่อนไปทางด้านขวามือคือเลื่อนเล่นเวลาไปเรื่อยๆ มันก็เคลื่อนที่ไปทางด้านขวามือนั่นเอง อันนี้ก็เป็นวิธีการทำให้ วัตถุเนี่ยเคลื่อนไหวนะครับ โดยใช้ Option Position นั่นเอง นอกจากเราจะเคลื่อนที่จากซ้ายมือมาขวามือนะครับ เราสามารถที่จะ ทำให้มันเคลื่อนที่เนี่ยต่อได้อีกนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งของ playhead เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ 2 ของ keyframe ก็คือที่ 3 วินาที ถ้าเราขยับ playhead คือเลื่อนเวลาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เช่นเอาไว้ประมาณตรงนี้ 4 วิเศษ แล้วก็ไป ย้ายเจ้าวงกลมไปที่อื่น เช่นผมอาจจะมาไว้ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ ปล่อยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะเกิด keyframe ในช่วงเวลา 4 วินาทีกว่าๆตัวนี้เกิดขึ้น ก็คือเก็บค่าตำแหน่ง ถัดมาของวงกลมนั่นเอง นั้นลองเลื่อน playhead เล่นดูนะครับ มันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ไปตาม keyframe ไปตามตำแหน่งต่างๆ ที่เราปรับนั่นเองนะครับ ปรับนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดเราลากเฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ วิธีการเราก็ไปที่ เมนู Preview หรือหน้าต่าง Preview ด้านขวามือนะครับ แล้วก็กด Play ดู นะครับเขาก็จะวิ่งมา ทีนี้เวลาเรา Preview เนี่ย ด้วยความที่งานของเราเนี่ยเพิ่งจะมีระยะเวลาแค่ไม่ถึง 6 วินาที แต่ว่าตอนที่เราตั้งค่า composition เนี่ย เราใช้ค่า default ของ duration ก็คือ 30 วิ เพราะฉะนั้นเวลาเรา preview ด้วยหน้าต่าง preview ตรงนี้เขาก็จะเล่นไปจนถึงวินาทีที่ 30 แล้วจึงกลับมาเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่ เพราะนั้นมันก็จะเสียเวลา ดังนั้นถ้าเราต้องการให้การ preview เนี่ย ไม่ใช้เวลามาก คือไม่จำเป็นต้องไป preview ในส่วนที่ไม่มีชิ้นงาน ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเลยนะครับ เราสามารถที่จะ ดึง work area ตรงนี้นะครับ ดันกลับเข้ามา ดันกลับเข้ามา เช่น เอาแค่วินาทีที่ 8 พอ ดังนั้นถ้าเกิดผมเลื่อนไปที่0วิใหม่แล้วลอง preview นะครับ ก็สังเกตนะครับ เขาก็จะ play นะครับ จนถึงวินาทีที่ 8 นะครับ แล้วก็วนกลับมาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นการสะดวกในการที่จะควบคุมการทำงานแล้วก็ preview เพราะว่า ช่วงเวลาที่เราตั้งตอนเราสร้าง composition เนี่ยมัน 30 วิก็จริง แต่เวลาเราทำงานเนี่ย เราอาจจะทำทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ เพราะนั้นเราอยากจะ preview เนี่ย ซึ่งจะเสียเวลารอในช่วงเวลา ที่เหลือเนี่ยแล้วมันไม่มีเนื้องานหรือไม่มีชิ้นงานเนี่ยมันก็เป็นการเสียเวลามาก เพราะนั้นเราก็ใช้ตัว work area ตรงนี้ในการควบคุม ระยะเวลาในการ preview ได้นั่นเองนะครับ